สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆนะครับผม สวัสดีตอนเช้า วันนี้จะมากินข้าวก่อนไปทำงานนะครับผม จะกินข้าวก่อนไปทำงานนะครับ ก่อนไปทำงานได้อะไรกินบ้าง ว่าผมได้อะไรกินบ้างนะครับผม อันนี้ อันนี้จะเป็นหนังไก่นะครับผม หนังไก่ทอด แล้วก็มี อันนี้จะเป็นน่องไก่นะครับผม น่องไก่นะ นี่ครับ โอเค เดี๋ยวออกจากถุงมาผมจะไม่ใส่จานนะครับผม ขี้เกียจล้าง นะครับ ง่ายๆสั้นๆเลยครับ ขี้เกียจล้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลย เออลืมบอกไป มันมีข้าวเหนียวด้วยนะครับ ซื้อข้าวเหนียวมากินด้วย กินกับข้าวเหนียวนะครับ ไก่ทอดกับข้าวเหนียวนะครับผม ทีนี้ก็จะกินเริ่มกินแล้วนะครับ กรอบไหม <laughs> ไก่เหนียว เห็นไหม ไม่เห็นหรอ เอาลองท้องก่อน นี่จะห่อไปกินที่ทำงานด้วยนะครับ ที่เหลือก็ห่อไปกินที่ทำงาน โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะกินข้าวต่อให้เสร็จแล้วก็รีบไปทำงานนะครับผม บ๊ายบายครับ